สวัสดีวัยรุ่น FD กับราคานี้ไม่มีมาให้ดูบ่อยๆนะครับ 199,000 บาทครับ เจ้าคันนี้ Honda Civic FD 1.8E ปี 2008 มาพร้อมกับล้อแม็ก TE 37 ขอบ 17 นะฮะ จัดทรงสวยๆ รถคันนี้เป็นรถเดิมฮะ ใส่ล้ออย่างเดียว ได้ไปคุ้มๆฮะ คนเล่นรู้กันฮะ ราคาที่จะค้างกันอยู่ที่ 250,000ครับ คันนี้ รุ่นนี้นี่ถือว่าราคาแข็งมากๆ นานๆจะหลุดมาราคานี้ฮะ นี่ฮะ ดูห้องเครื่องฮะ เครื่องเดินนิ่งๆ เงียบๆฮะ ซอกเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆฮะ นานๆจะหลุดมาให้เห็นสักทีครับกับราคานี้ ดูภายในฮะ ภายในเป็นเบาะผ้า ภายในสะอาดนะฮะ แดชบอร์ดสวยๆ ล้ำๆ เดิมๆฮะ เกียร์ออโต้ มีแอร์แบ็ก สวยมากครับคันนี้ พร้อมซิ่งฮะ สนใจติดต่อได้ครับ สวัสดีครับ